อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หนองจอกคูขวามีนบุรี วันนี้มาแนะนำร้านอาหารจีนฮาลาลชื่อว่าร้านลี่หยางค่ะ ร้านลี่หยางเนี่ยอยู่ที่ซอยลาดอุทิศ54 นะคะ ติดถนนใหญ่เลย ซึ่งร้านลี่หยางเนี่ยเป็นร้านอาหารจีนฮาลาลที่ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็เพราะว่าคอนเซปต์ร้านของเขาเนี่ยก็คือกินอย่างราชาราคาสตรีทฟู้ดแล้วก็มีเมนูอาหารจีนให้เลือกเยอะมากหลากหลายสุดๆ การตกแต่งในร้านนะคะ ก็จะมีความพิถีพิถันในระดับหนึ่งเลยอะแบบเดินเข้ามาแบบให้ feel แบบโรงเตี๊ยมสุดๆไป แต่ทีนี้เรามาลองดูอาหารของที่ร้านกันบ้างนะคะ เชฟเขาจะทำสดๆเลยนะเพราะมันเป็นครัวเปิดนะคะ อันแรกเลยที่อยากแนะนำนะคะ อันเนี้ยแอดชอบส่วนตัวเลยก็คือล่าเมี่ยนเนื้อที่เนี่ยบะหมี่เขารสชาติเผ็ดแบบสไตล์จีนราดด้วยพริกที่ทางร้านทำเองสูตรลับเฉพาะของร้านเลยแบบไม่ได้เผ็ดมาก ส่วนบะหมี่ก็มีเส้นเหนียวนุ่มนะคะ เนื้อเปื่อยละมุนลิ้นจริงๆนะคะ แล้วก็น้ำซุปก็ให้มาแบบคลุกคลิกแบบให้ซดกันหน่อยๆนะคะ เมนูที่2อ่ะเป็นเป็ดย่างที่ขึ้นชื่อมากๆ แล้วก็เขาคัดสรรเป็ดมาแบบอย่างดี ย่างจนเนื้อนี่มันนุ่มหนังเกรียมแบบน่าทานมากแบบเสียงตอนสับคือกรึบๆมากนะคะ แล้วก็คือน้ำซอสเขาให้ราดไปด้วยมันฉ่ำแล้วก็มันอร่อยมันออกหวานๆหน่อยเปรี้ยวๆบอกเลยว่าเมนูนี้แบบสุดๆลงตัวมาก เมนูที่3นะคะเป็นปากเป็ดทอดกระเทียมนะคะ ตัวปากเป็ดเนี่ยเขาก็นำไปทอดกับแป้งทอดกรอบเนาะมันกรอบมากแบบเคี้ยวแบบได้ทุกส่วนเลย เมนูนี้แบบของกับแกล้มเนี่ยต้องลองเลยนะคะ เมนูที่4นะคะเป็นบะหมี่ขาเป็ดทางร้านเนี่ยเขาคัดสรรจริงๆเลยบะหมี่ชั้นดีแล้วก็ขาเป็ดที่อบแล้วก็นึ่งจนได้ที่มันเสิร์ฟพร้อมกับเห็ดหอมหัวโตๆนะคะ ทั้งขาเป็ดเนี่ยแล้วก็บะหมี่เนี่ยนุ่มแบบเปื่อยยุ่ยจนไม่ต้องแทบไม่ต้องออกแรงเคี้ยวอะเมนูถัดไปยกซดหมดชามเลยก็คือซุปปลาจักรพรรดิน้ำข้นจริงๆแล้วเมนูนี้ไม่เป็นหูฉลามเนาะแต่ทางร้านเขาปรุงรสแบบพิเศษขึ้นแล้วก็เนื้อหูฉลามกรอบเด้งมากจ้าราคาไม่แพงอย่างที่คิดด้วยนะ ต่อไปจะเป็นตัวเมนูเนื้อย่างโบราณย่างด้วยหินลาวาไม่เคยเห็นที่ไหนเลยที่นี่ที่เดียวเนื้อเนี่ยเขาหมักด้วยเครื่องเทศแล้วมันหอมมากตอนเขาย่างกันอยู่หน้าร้านนะคะแล้วก็หอมเครื่องหม่าล่าสุดๆอีกอันนึงที่ห้ามพลาดเหมือนกันนะคะคือข้าวขาวัวที่นี่อร่อยมากเนื้อนุ่มและไม่มีกลิ่นคาวเลยนะจ๊ะเพราะเขาต้มทั้งทอดทั้งตุ๋นปรุงรสแบบฉบับเชฟของทางร้านนะคะบอกเลยว่าชั้นเลิศมากๆนะคะจานนี้ใครที่ชื่นชอบอาหารจีนนะคะแนะนำเลยกับร้านลี่หยางนะคะร้านตั้งอยู่ที่ซอยลาดอุทิศ54ติดถนนเลยนะคะหนองจอกคูขวามีนบุรีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะพาไปแนะนำร้านไหนอย่าลืมติดตามค่ะอัสสลามุอะลัยกุม